เมนูวันนี้ขอนำเสนอน้ำพริกกะปิสูตรแม่เพื่อนค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันคลิปนี้มีสูตรน้ำพริกกะปิอีกหนึ่งสูตรมาฝากเพื่อนๆ FC แฟนคลับค่ะ ก็เป็นสูตรน้ำพริกกะปิ ที่แม่เพื่อนทำให้รับประทานนะคะ อร่อยดีค่ะ ก็เลยเอามาฝากเนาะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีนี่เลยนะคะ พริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดานะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยเนาะแล้วก็ กระเทียมค่ะ ใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็นางเอกของเราเนาะกะปิค่ะ ใช้ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ที่เราทานแล้วเราชอบเนาะมะนาวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ น้ำพริกกะปิที่แม่เพื่อนทำให้กินนะคะ เขาจะใส่มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาด้วยนะคะ แต่สำหรับผงนัวนะคะ ที่บ้านป้าเล็กไม่มีเนาะใครรับประทานผงนัวก็ใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ มาลงมือทำกันเลยจ้าพริกกระเทียมนะคะ ก็ลงไปอยู่ในครกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่กะปิเลยนะคะ จริงๆถ้าใครมีใบตองเนาะก็เอา กะปิห่อใบตองแล้วก็ย่างเตาสักนิดนึงนะคะ จะหอมมากๆ หมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ตำพอหยาบๆแบบนี้เนาะเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะมะเขือเปราะนะคะ หั่นยังไงก็ได้นะคะทุกคนเพราะเราก็ต้องเอาไปตำอยู่แล้วค่ะ ใส่มะเขือเปราะ แล้วก็ตำรวมกันเลยค่ะ น้ำพริกสูตรนี้นะคะป้าเล็กไปกินมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอเมืองเนาะ เป็นสูตรที่แม่เพื่อนเขาตำให้กินค่ะ แล้วก็ ผักนะคะที่เขาเอามาให้กินเนาะเพื่อนๆ ก็จะเป็นใบของถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวเนาะ ใบอ่อนๆของถั่วเขาเอามาชุบแป้งทอดนะคะ เอามากินกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่เราก็จะได้หน้าตาน้ำพริกกะปิประมาณนี้เนาะเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวจากต้นหลังบ้านป้าเล็กเนาะปลูกไว้นะคะ1ต้นดกมากๆเลย บีบมะนาว รสชาตินะคะ เอาตามที่เราชอบเนาะ อาหารไทยรสชาติไม่ตายตัวนะคะ ใครชอบรสไหนนำก็ ปรุงรสชาตินั้นเลยนะคะ ของป้าเล็กก็จะ เป็นเปรี้ยวเผ็ดเค็มเนาะ หลักๆเลย ถ้าเราอยากได้น้ำเยอะๆนะคะ เราก็เพิ่มน้ำต้มสุก ในครกได้นะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเนาะ อยู่ในถ้วยนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวลองใส่ไปก่อน เราก็จะทำไปชิมไปนะคะ นี่นะคะทุกคน น่ากินไหม หอมมากเลย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ โอ้โอ ยังไม่เปรี้ยวนะคะทุกคนป้าเล็กก็เลยวิ่งไปเก็บมะนาวมาเพิ่มเนาะ มะนาวเก็บสดๆจากต้นหอมมากๆเลยค่ะ ขออีก สักนิด โอเค น้ำพริกกะปิของป้าเล็กนะคะ ก็ได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จาน แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันเลยนะคะ น้ำพริกกะปิสูตรแม่เพื่อน อร่อยมากๆค่ะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ ป้าเล็กก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ เครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีไข่ต้ม มะเขือต้ม มะเขือม่วง มะเขือเปราะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ บวบงู แตงกวานะคะ แล้วก็กะหล่ำปีต้มค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มื้อนี้แซ่บแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ